ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องราง support น้องโค ก็ถือว่าความสามารถเนี่ย ก็ทำมา sup โคจริงๆนะ แต่ตัวอื่นก็สามารถเอาไปใช้ได้เธอ จี้เครื่องรางน่าสนใจมีประโยชน์ เข้ามาทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะว่า มันมีชิ้นไหนที่ดึงดูดใจ ดึงดูดเพชรเธอหรือเปล่า เริ่มที่ชิ้นแรก รองเท้าโล่โค ชื่อเนี่ยบ่งบอกความสามารถจี้เครื่องราง เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง มีโอกาส 70% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้น เป็นโล่ขาวนะ เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างก็จะมีโอกาส 50% เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษ ใน turn ของเรา เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง มีโอกาส 42% ขังคุกฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่อยู่ภายในแถว 1 จี้ 3 ความสามารถ และเป็นความสามารถที่จำเป็นนิยมใช้ในยุคนี้ คือโคเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะ ถ้าเธอไม่มีจี้เครื่องรางในการสร้างโล่ รองเท้าโล่โคก็ถือว่าตอบโจทย์นะ หรือใครไม่ได้ซื้อจี้เครื่องรางลิงก์เนี่ยก็ถือว่าเหมาะ หรือแบบว่าทำหมวกอาร์คชิลไม่ทัน ก็นี่เลยเอาไปใช้ สร้างโล่ 70% เลยนะ และมีความสามารถเสริมเป็นการโจมตี ขังกง 42% ก็ช่วยเอาไปสลายโล่ทองได้ น่ากลัวอยู่นะรองเท้าโล่โคเนี่ย อีกชิ้นหนึ่งเป็นรองเท้าติดปีก ความสามารถเมื่อเกิดคำเตือน victory ก็จะมีโอกาส 90% ขังคุกฝั่งตรงข้าม 1 ครั้ง เมื่อตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษ ใน turn ของเราเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองมีโอกาส 42% ขังคุกฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่อยู่ภายในแถว ชิ้นนี้ก็เหมาะกับพวกความสามารถโล่ทอง หรือไม่ใครที่ซื้อจี้เครื่องรางลิงโค ชิ้นนี้เลยตอบโจทย์เหมือนกันนะ และสุดท้าย เกาะลอยฟ้า super dimension เมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 70% เลือกทอยหน้าหลัง หลังจากนี้เราก็จะสามารถเคลื่อนย้าย ได้ตามระยะทางแต้มเต๋าที่เราทอยได้ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 50% เคลื่อนย้ายไปพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษ ทั้ง 3 ชิ้น ชูจุดเด่นเรื่องการกลับเมือง เขาก็คงคิดแบบว่า บอกว่าพี่โคชอบแกงใช่ไหม นี่เลยเอากลับเมืองไป กลับหลายๆครั้งไปเลย มันต้องมีสักครั้งที่อีกาติด แน่นอน เขาน่าจะคิดแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามหากันนะ ว่าจะชอกช้ำใจไหม วัตถุดิบที่เราต้องไปตามหานะ มีท้องฟ้าเวทมนต์ A บวก ท้องฟ้าที่มีดาว A และท้องฟ้ายามค่ำคืน A อย่างละ2อันนะ เพื่อเอามาแลกอันนี้เลย ท้องฟ้าลึกลับ น่ากลัวนะ ถ้ามันลึกลับตามชื่อเนี่ยร้องไห้เลยนะ แล้ววัตถุดิบมี3ชนิด ถ้าเรายังจำตอนอีเวนต์ไหนสักอีเวนต์อะที่มันเป็น A แล้วออกยาก น้ำตาน้องไหลเลย ถ้าเป็นจี้เครื่องรางอีเวนต์หลักนะ มันจะใช้ท้องฟ้าลึกลับทั้งหมด 5 อัน แล้วจี้เลหลังใช้ท้องฟ้าลึกลับ A 4 อัน ก็จะมีเกาะลอยฟ้ากักขัง ชิ้นนี้ก็ถือว่าเหมาะกับพี่โคเหมือนกันนะ มีเกาะลอยฟ้ากับดัก ปืนหมัดเพชรแมวเหมียว บอทป้องกันหุ่นไล่กา หมวกไทเทระเบิด สุดท้ายก็จะเป็น Limited Edition สวิตช์หุ่นไล่กา สนใจชิ้นไหนก็สามารถตามหาได้นะ น่าสนใจหลายชิ้นมีประโยชน์หลายชิ้นเลย แต่ถ้าเป็นพวกจี้เครื่องรางเลหลังถ้าไม่รีบนะ ฉันมองว่ารอ dark ดีกว่า แต่ถ้ารีบก็สามารถตามหาไปใช้ได้นะ เปอร์เซ็นต์ธรรมดาก็ถือว่าสูงนะ ส่วนจี้เครื่องรางซับพี่โค รองเท้าอะน่าสนใจทั้งสองนะ เกาะลอยฟ้าความสามารถไม่แย่นะ แต่ฉันให้อยู่ในระดับเฉยๆ ใช้เกาะลอยฟ้าเก่าไปก่อนได้ แต่รองเท้าน่าสนใจจริงๆ น่าสนใจทั้งสองเลย แต่ถ้าเรามีจี้เครื่องรางสร้างโล่อยู่แล้วก็ติดปีกไหม มีกันวิก มีกับเมือง มีโจมตี เอาไปเล่นกับสายล้ม น่าจะเหมาะ แล้วฉันคิดว่าเอาไปเล่นกับหมวกอาร์คชิลไวกิ้งก็ได้นะ เปอร์เซ็นต์การสร้างโล่ 70 เลย หรือถ้าใครแบบอยากใส่หมวกสาบ ใส่หมวกระเบิด ก็ตามหาสร้างโล่ได้ ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ตามหา2ชิ้นได้เลยนะ เอาไว้แบบเผื่อสับเปลี่ยนเรื่องการจัดเซต แต่ถ้าแนะนำฉันมองว่า เอาติดปีกก่อน เธอเห็นแล้วใช่ไหม ฉันถูกล่อลวงด้วย A บวก1อัน ตอนนี้ขาด A บวก9อัน เพชรที่มีเอ้าอัปเดตอะไรอีกเนี่ย ตายแล้วอย่าบอกว่า ไปเพิ่ม rate มานะ เมื่อกี้เนี้ย ได้ A บวกมาฟรี rate มันอาจจะง่ายไป น่าเสียดายอ่ะ น่าจะรีบสุ่มๆไปเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เพชร 7,000 ที่มี กับ A บวก 9 อัน จะปิดไหม หรือจะไปทำ ID ลอง ก็น่าสนใจเอาไปเล่นกับพี่บูเหมือนกันนะ ถึงพี่บูจะมีสาบเป็นหุ่นกระบอกก็เถอะ เผื่อแบบบางจังหวะเราไปเจอป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ด่านใหม่ยิ่งโล่เยอะๆแบบเนี้ย การที่เรามีการโจมตีเยอะมันก็จะช่วยสลายโล่ได้เร็วนะ ก็อาจจะทำ2 ID ขอคิดดูก่อนขอไปรับเพชรคำนวณดูก่อนว่า ID ที่มีพี่บูเพชรจะเยอะไหม แต่ตอนเนี้ยมาเริ่มที่ 50 เพชรแรก อัปเดตมาเขาน่าจะไปเปลี่ยน rate แน่เลย อย่าบอกว่าท้องฟ้าที่มีดาว ออกยากเหรอ A บวกก็ น่าจะยากไม่แพ้กัน 300 ได้แต่วัตถุดิบ A นะ ท้องฟ้าที่มีดาวมาละ จะเจอเรทเท่าไหร่เนี่ย ของฟรีล่อลวงทำให้จิตใจไขว้เขวถ้าเข้มแข็งสักนิด ซึ่งทำไม่ได้ เราก็จะเก็บเพชรได้ แต่อย่างที่บอก ทำไม่เคยได้ แต่จี้เครื่องรางมันน่าสนใจจริงๆนะ คือนอกจากจะเอามาซับโคแล้วเนี่ย ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้นะ ตระกูลโล่ทองที่ไม่มีกักขังก็ถือว่าเหมาะนะ ชิ้นที่2มาละ เดทก็ได้นะเธอ จี้เครื่องรางรองเท้าติดปีกอะ เคลื่อนย้ายไปกักขังทอยผ่าน เรียบร้อยขิด เปิดจากคะแนนลัคกี้ เผื่อชิ้นที่3จะออก อย่างน้อยๆนะ ขอให้ปิดภายใน 7,300 ฉันก็จะไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรนะ แต่ถ้ามากกว่านี้ ยากอยู่นะ หรือปิดน้อยกว่านี้ก็ได้นะ ในใจอยากปิดน้อย แต่จะปิดน้อยไหม อีกเรื่องหนึ่ง มันยากนะ โอกาสที่เราจะปิดน้อยอะ วัตถุดิบ A บวกมาไหมสักชิ้น มีแสงถึง3กล่อง แต่ไม่มีวัตถุดิบอีเวนต์เลย จะ 1,300 แล้วนะ ได้ A บวก1อันเหรอ เลทมหันตภัยปะเนี่ย ช่วงนี้แรงนะ rate อีเวนต์แต่ละเว้นน่ะ ถ้าเพชรน้อยๆก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ทำเว้นนะ ถ้าจะทำเว้นจี้เตรียมไว้สักประมาณ 15,000 จะมีโอกาสปิดค่อนข้างสูง ถ้าเป็นเว้นการ์ดก็ประมาณสัก 3-4 หมื่น เพื่อความอุ่นใจเริ่มออกมาเยอะละ มีความหวังละ ตอนนี้เรามีน่าจะประมาณ 3-4 ชิ้น แต่ก็ยังขาดอีกเยอะ ยังต้องสู้ชีวิตกันอยู่ อยากจะอธิษฐานต่อเจ้าพ่อรีมัสเหมือนกันนะ แต่ดวงน่าจะยังไม่รีชาร์จเธอ ได้ไหมขออธิษฐานก่อน เจ้าพ่อรีมัส อุ้ย ขอให้ A บวกออกเยอะๆ ขอให้ปิดน้อยๆ มาลุ้นกัน เจ้าพ่อจะศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหม หรือเจ้าพ่อต้องให้ไปรีชาร์จดวงก่อน ขอมาเยอะขอมาหลายเว้นไง เจ้าพ่อให้ไม่ได้ นอกจากเราจะต้องสู้กับท้องฟ้าเวทมนต์ ก็ต้องมาสู้กับท้องฟ้าที่มีดาวอีก ท้องฟ้าที่มีดาวออกมาบ้างก็ได้นะ เธอ ลางสังหรณ์วันลอยกระทง เหมือนมันจะกลับมา เราต้องเหนื่อยกับท้องฟ้าที่มีดาวเหรอ อันที่3คุณพระ ตอนนี้ A บวก6ท้องฟ้าที่มีดาว3ท้องฟ้ายามค่ำคืนครบแล้วนะ ขอท้องฟ้าที่มีดาวได้ไหม ถ้าเราโดนล็อกท้องฟ้าที่มีดาวก็รู้สึกว่ามันยากนะ อย่างน้อยๆตอนนี้ขอ A บวกมาอุ่นใจสักนิดนึง แต่ท้องฟ้าที่มีดาวคือออกยากจริงนะ ไม่อิงนิยายเลย ภาพมันเห็นชัดเจนอะ ถ้าเธอไปเทียบกับท้องฟ้ายามค่ำคืน ท้องฟ้ายามราตรีก็ออกมาเหมือน มันก็ยากแต่ไม่ยากเท่าท้องฟ้าที่มีดาวตอนเนี้ย ถ้าเทียบสถิติการล็อกตอนนี้ โดนล็อกท้องฟ้าที่มีดาว รองลงมาคือท้องฟ้าเวทมนต์ ส่วนท้องฟ้ายามค่ำคืน ครบแล้วหมดห่วงไป สถานการณ์ของเราตอนนี้มันยังไม่ค่อยตึงเครียด แต่ก็อย่าตึงเครียดเลยนะ ขอร้องล่ะ หมดไปประมาณ 3,000 กว่าๆแล้วมั้งเนี่ย มันยากจริงนะ ท้องฟ้ายามค่ำคืนเหรอ มันยากตรงท้องฟ้าที่มีดาวนี่แหละ น้ำตาจะไหล ท้องฟ้าที่มีดาวออก แต่ A บวกก็เริ่มเงียบ ใช่ไหม ไม่ใช่ มันเริ่มตึงเครียดจริงๆละ ท้องฟ้าที่มีดาว โอเค ยามค่ำคืนเหรอ แล้ว A บวกล่ะ ขาดอีก3อัน เจ้าพ่อรีมัดคงอยากจะให้ฉันพักเว้นมั่งนะ ขอมาเยอะไง ท่านเหนื่อย ให้ทุกเว้นไม่ไหว A บวกออกมาบ้างไหมเนี่ย มันอะไรครบสักนิดสักหน่อย สักน้อยก็ยังดี ปล่อยจอยแล้วมั้ง จังหวะนี้ เหลือ 3,000 จะปิดเท่าไหร่ อย่าบอกว่าปิด 7,300 แบบที่เราตั้งเป้าไว้ตอนแรกเหรอ มันก็ไม่ได้ไหม อย่าบอกว่าจะปิด 7,300 จริงๆเหรอ ท้องฟ้าเวทมนต์ โอเค ท้องฟ้าเวทมนต์ ตอนนี้ท้องฟ้าเวทมนต์ครบยัง ขาดอีกหนึ่ง ท้องฟ้าที่มีดาว5สู้สุดใจกับท้องฟ้าที่มีดาวเหรอ ท้องฟ้าที่มีดาว โดนล็อกจริงอ่ะ ท้องฟ้าที่มีดาว เธอ เราสุ่มไป มันก็เยอะนะ ท้องฟ้าที่มีดาว5อันน่ะ ไม่โดนล็อกก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรแล้ว 2,300 ท้องฟ้าที่มีดาว มันจะแค่ไหนกันเชียว เหลืออีก4ก็เดี๋ยวหมด300ลองไปคุยๆดูว่าภารกิจมีแจกวัตถุดิบอีเวนต์ไหม แล้วค่อยไปทำโชคดีอาจจะได้ท้องฟ้าที่มีดาว จะได้ประหยัด แต่มันก็แอบยากนะ ท้องฟ้าที่มีดาวเนี่ยคือยากจริง 2,000 เพชรกับท้องฟ้าที่มีดาว เธอคิดว่าจะได้ไหม อ๋อ ตอนนี้ตอนกลางวันไม่มีดาว แดดเปรี้ยง แดดแรง ท้องฟ้าที่มีดาวเลยออกยาก หรือเราจะไปสุ่มตอนกลางคืน แต่ถ้าสุ่มตอนกลางคืนก็อาจจะเจอเมฆมากอีก ดาวไม่ออกอีก สุ่มให้มันจบตอนนี้ไปเลย ก็เปลี่ยนจากท้องฟ้าอันเนี้ย เป็นท้องฟ้าที่มีดาวได้ไหมล่ะ ท้องฟ้ายามค่ำคืนอ่ะมันเยอะเกินไปแล้ว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวถ้าได้ท้องฟ้าที่มีดาวครบจะพาไปดูเลยว่า มันขาดอีก2แล้ว ท้องฟ้าเวทมนต์ออก มันจะโดนเท่าไหร่เนี่ยสุ่มไปแบบไม่คิดไม่ฝัน ยังไม่ออกมันจะแค่ไหนกันเชียวเนี่ย2ชิ้นเนี่ย แล้วเวทมนต์ออกมา ถ้ามันออกมาอีก ฉันปาดน้ำตาเลยนะ ท้องฟ้าที่มีดาวอ่ะมันเกินไปแล้วถ้าหมด 1,100 นี้ ก็เพชรหมดตัวพอดีนะ ยังไงฮะ จะเอาให้หมดเลยไหม ท้องฟ้าที่มีดาว2อันเนี่ย มันจะเกินไปไหม มันจะเกินไปหรือเปล่าถามก่อนเจาะไม่ถามก่อน ก็ถึงว่า ทำไมเขายอมให้ A บวกออกมาล่อลวงเรา เพราะเขาไม่ได้ล็อก A บวกเรา เขาล็อกท้องฟ้าที่มีดาว คุณใจร้ายเกินไปแล้วพี่จี 1,000 เนี่ยท้องฟ้าที่มีดาวไม่ปรากฏออกมาเลยนะ ไม่ปรากฏกายให้เห็น ไม่คิดแม้แต่จะให้น้องคนนี้ปิดอีเวนต์เลย 7,300 ขาดท้องฟ้า ดวงดาว2อัน มันรู้สึกเจ็บ ถ้าโดนล็อก A บวกแล้วไม่ปิด 7,300 เนี่ยฉันไม่รู้สึกเจ็บเท่าโดนล็อก A เลยนะ ได้ถ้าฉันมีเพชรมากกว่าเนี้ย เดี๋ยวฉันจะทำ2ชิ้นไปเลย แต่เสียดายไง มันมีไม่เยอะ ตอนนี้ขอท้องฟ้าที่มีดาวอีก1อันละ อีกเพียงแค่1อัน ออกมาจากคะแนนลัคกี้อีก1ชิ้นแล้วมันจะจบ ทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ จะลืมไปให้หมดสิ้น ได้ไหม ได้ไหมล่ะทำได้ไหมล่ะ กล่องสุดท้ายแล้วเนี่ย มาลุ้นกัน2แพ็ค คุณพระ เราต้องการวัตถุดิบ A ตอนนี้เราต้องการไม่มีแสง แต่แสงมันมาถึง4กล่อง จะมีวัตถุดิบ A บวกไหมจิ้มเลย จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยไม่มีวัตถุดิบ A บวกด้วยไม่มีดาวด้วยช้ำใจตรงนี้ สุดท้าย ดาว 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 คุณหลอกดาว 250 กับดาว1อัน จบ จบแล้ว จบสิ้นแล้ว เวรกรรมทั้งหมด จบสิ้นนะตรงนี้ A บวกเกินมา3ท้องฟ้าที่มีดาวพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกิน ท้องฟ้ายามค่ำคืน 28 อัน แล้วเราใช้เพียงแค่ 10 เกินเยอะ เกินไปไหม ก็โดนไป 7,300 น่าจะประมาณ 7,400 ก็ถือว่าโอเคราคารับได้กับความสามารถจี้เครื่องราง ถ้าใครจะทำเว้นก็สู้ๆเธอ มันมีโอกาสที่จะโดนล็อกทั้ง2ชิ้นเหมือนกัน คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม